คำว่ากินแปลว่ากินห้าทาง กินทางจมูก เราต้องมีกลิ่นหอมของดอกไม้เพราะที่นี่จะมีดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปดู ซึ่งตอนนี้จันกระพอกำลังบานหอมมากนะครับ แล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนี่หอม หอมตลบอบอวนทั้งไร่
อืม
เพราะเราบอกว่าอยากให้ไร่และพื้นแผ่นดินตรงนี้ หอมทั้งวัน
อืม
หอมทั้งคืน แล้วก็หอมทั้งปี
ครับ
วันเราก็ปลูกพยอม ปลูกคัดเค้าปลูกมันปลา ปลูกดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หอมตอนเช้า หอมตอนกลางวัน หอมตอนกลางคืน มีหมดนะสายหยุดก็มี
<chuckles> ครับ ครับ
เพราะว่าสายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้งยามสายอ่ะสายก็สายก็ก็ไม่หอม
อืม ครับ
ดอกราตรีก็มีหอมตอนเย็นตอนค่ำเพราะที่นี่มันก็จะทำให้เราบริโภคทางกลิ่น เห็นความสวยงาม กินทางตา ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้วิววิวเป็นเสียงเพลง กินทางหูนะกินทางผิวหนัง สัมผัสได้เป็นอโรมาเป็นคนเพราะคำว่ากินเราต้องอย่าไปคิดจะกินทางปากอันนั้นธรรมดา
ครับ
กินทางตา กินทางผิวหนัง กินทางหู กินทางจมูก และกินทางจิตวิญญาณ
อืม
คือเราจะรู้สึกดี เราจะรู้สึกสดชื่น เราจะรู้สึกอบอุ่น เราจะรู้สึกมั่นคง ที่เราได้กลิ่นดอกไม้ และมันทำให้ผมเนี่ยระลึกชาติได้
อืม
พูดแล้วคนก็บอกโอ้โห
ครับ
อวดอภินิหารเนี่ยแล้วนี่ คือระลึกชาติตอนผมเป็นเด็ก
อืม
อ่า เพราะว่าตอนผมเป็นเด็กเนี่ยก็จะอยู่ใต้ต้นพยอม
ครับ
หาเก็บเห็ดนะ
อืม
อยู่ใต้ต้นมันปลา
อืม
หากลิ่นหอมเด็ดดอกไม้ในธรรมชาติ ไปเล่นสงกรานต์ไปร้อยคอไอ้ร้อยมาลัยพวกนี้ หาเก็บดอกเข็มในป่า เพราะอะไรที่ผมเห็นตอนเด็กๆเนี่ยผมก็จะรวบรวมมาปลูกไง
คลิปอื ม
อ่าคือให้ผมย้อนไปหาอดีต
นี่คือการระลึกชาติอืม
ระลึกชาติระลึกชาติปางนี้ไม่ใช่ปางก่อน ปลูกยางนาไว้เป็นแนวกันลม
อืม
อีกหน่อยยางนาตรงนี้ที่ปลูกตลอดแนวนี่นะครับ มันก็ต้นใหญ่บลุ่ม
อืม
เนาะโก้มากเลย
ครับ
เนี่ยก็สูงสูงเยอะละทีนี้มันไม่มันไม่งามหรอกชายขอบมันก็จะปลูกพยอมกับมันปลา
อ๋อ
ประมาณสองสามแถวด้วยกัน
ครับอืม
นะฮะ
นู่นไงดอกโอ้
สวยนี่คืออีกหน่อยก็ดอกเต็มต้นเลยครับ
ครับ
นี่คือความหมายที่ว่า กินทางตา
กินต่าง
เนาะ เห็นความสวยงามลูกพยอม
ๆอ๋อ
มันเป็นลูกแล้ว แต่ว่าลูกอ่อนมัน
นก
นี่แหละคือความหมายที่ว่าอโรมาไง หอมทั้งวันหอมทั้งคืนเนี่ย นี่เขาก็มาขึ้นเองนะครับ
อืม
เราก็เก็บไว้แล้วก็ไปขยายพันธุ์ไปนู่นละนี่สวยมากเลย พุทธสามสี เป็นตระกูลเดียวกันกับพวกเกาลัด นะ ถ้ามองขึ้นไปนู่นจะเห็นดอกเต็มเลยไหมเริ่ม
อืม
ก็จะสลัดใบหมดเลยไม่มีใบเหลือแต่ใบเดียว
อืมหอม
พอผมชอบเลยผมก็จะเก็บสะสมมา
ครับ
ภาษาคำก็บอกต้นลำแซ ลำไส้
ลำไส้
แล้วก็ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง บอกเขาเอาเปลือกเนี่ย ไปทำเชือก
อ๋อทอเสือหวาย
ทอทอเสื่อหวายนะครับ ซึ่งมันเหนียวมากเชือกมันต้องมาตีเป็นเชือกโอ้นี่ภูมิปัญญาของท้องถิ่นเนาะ
อืม
เสร็จแล้ว เห็นดอกมัน เนี่ยเนี่ยดอก แต่พอ มีนักวิชาการป่าไม้มาก็เลย ซึ่งภาษาทาง ป่าไม้เรียกว่าต้นปอแดง
อืม
นี่ไม่มีแล้วนะครับผมก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์มาขยายพันธุ์นะ ให้ไว้อนุรักษ์ในธรรมชาติหายากมากหรือแทบจะไม่เหลือเลย แม้แต่ตะเคียนต้นอายุเท่ากัน ไม่มีหรอกที่อื่น
ครับ
ของตะเคียนนี่หาหาดูได้
ครับ
เริ่มหอมแล้วใช่ไหม
หอมหอม ผมหอมมาตลอดเลย
นี่คือดอกบาน นี่คือจันกระเพาะนะครับ
โอ้
เนี่ย เนี่ยดกมาก แต่ว่าเขายังตูมอยู่นี่ตรงนี้ดอกนี้จันกระเพาะร่วงพลู เจ้าไม่ได้ร่วงสู่ ดินแดนแห่งไหนในลานี่ถ้าเราดม เนี่ยมันต้องดมชิดนะ
อืม
เนี่ยหอมหอมอาจารย์อาจารย์ลองดม
เดี๋ยวเรามาดมหอยจากกระเพาะครับ
อืม
อื้อหือ
หาดมที่ไหนไม่ได้นะ
หาดมที่ไหนไม่ได้จริงครับ
หอมสดชื่นนะ เนี่ยต่ออายุไปอีก
อื ม
อ่า
มีพลัง
แล้วดูเขาดก เราปลูกไม้ตามที่เราชื่นชมเราได้ยินเพลงมา อ่าแล้วก็ปลูกเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่เราจะได้เล่าสู่หรือสืบสาน ตำนานต้นไม้ไปยัง
อืม
รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างจันกระเพาะเนี่ย หายากแล้ว หายากมากๆด้วย เพราะคนไม่ไม่รู้จักด้วยแล้วก็ไม่ปลูกแต่ว่าเพลงเขาเพราะมาก
อืม
มันรู้สึกจะเป็นนิยายนะ
ใหญ่ไปด้วย
เรื่องจันกระเพาะเนี่ยนะครับ
ครับผม
นี่แหละนี่นี่ นี่ต้นนี้เห็นไหมลูกเต็มเลย
กินได้ด้วย
กินได้แล้วนี่ ก็ตอนผมเป็นเด็กผมก็กินมัน
ก็กินตัวเนี้ย <laughs>
เอ อก็กินผมก็เลยหามาปลูกแต่หายากมากครับ
ผมเลี้ยง เลี้ยงวัว อืม
อันนี้คือต้นเดี๋ยว นึกผมนึกทีไรลืมชื่อทุกที ลูกเขาจะกินได้เนี่ยนะ สมุนไพรโบราณกำแพงเจ็ดชั้น
กำลังจะทาน
นี่เขาไปเข้าเครื่องยา
ครับ
นะกินได้นี่ก็ เนี่ยระลึกชาติได้เลยโอ้สมัยเด็กเราอยู่ใต้ต้นนี้มีความสุขเลยได้กิน
มันทานได้ครับ อืม อ๋อนี่สมบูรณ์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเงินซื้อไม่เคยเห็นหรอกเงาะทุเรียน
อืม
ส้มโอเนี่ยนะเรากิน
ครับ
ลูกไม้ธรรมชาตินะดูสิ
อืม ครับผมโอ้สวยมาก
นี่ไม่มี นะ เขาถึงเรียกเป็นเป็นเส้นสีดำนะครับ
เป็นเส้นสีดำ
เขาถึงเรียกว่ากำแพงเจ็ดชั้น
อืม
แต่เราก็มีกำแพงเก้าชั้นด้วยนะ
อืม
ซึ่งมันมาขึ้นในสวนนี้เหมือนกัน
เป็นในสวนนี้ด้วย
นี่นี่แหละคือตัวอย่างที่เราบอกว่าเออ เราเป็นเด็กเราเกิดมาเราเห็นอะไรแต่มันต้องฝังไว้ในความทรงจำฝังไว้ในในชิป
ครับ
ในในสมองเออ ถ้าเจอต้นตะไคร้เมื่อไหร่จะเอามาปลูก
อืม
นี่ผมก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนาแหละผมก็ไปเห็น
ครับ
เอ้านี่ต้นตะไคร้
อืม
แต่เป็นต้นใหญ่
ครับ
ก็เฝ้า วนเวียน
ครับ
ปีแล้วปีแล้วไปหาไอ้ ต้นเล็กมันที่มันงอกใต้ต้น
ครับ ครับ
ก็ได้มาสองต้นปลูกต้นนี้ขยายพันธุ์ตอนนี้ก็มีต้นเล็กขึ้นมาในไร่เราเยอะแล้ว
อืม อ่านกก็ได้กินด้วย
ใช่ หกรอบ
โอ้
ทุกๆประมาณสองเดือนจะออกดอกหนึ่งครั้ง
พูด
แล้ว ที่อื่นก็อาจจะมีแต่ว่าต้นเล็ก แต่ที่ต้นใหญ่มาก
มะเดื่อหรือเปล่า
มะเดื่อชุมพร
มะเดื่อชุมพร
อ้าวไว้กินกับขนมจีนฝาดฝาดเนี่ยเอามาจากชุมพรนะครับเอามาจากเทือกเขาพะโต๊ะนะฮะ
อืม อ่า ครับ
อันนี้เขาจะออกลูกตลอดนี่นะเนี่ยเป็นกิ่ง
ครับ
ซึ่งนี่เนี่ยกินกับขนมจีนน้ำยาหรือแกงไตปลาเนี่ยโอ้ชั้นหนึ่งเลย
อ๋อเหรอ สดๆเนี่ยนะ
ใช่ผมไปกินขนมจีนที่ภาคใต้ เอ้านี่ลูกอะไรเขาบอก ภาคใต้เรียกลูกชิง
อืม
ลูกชิงลูกชิงเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยไปหาพันธุ์มาปลูก
อืม
แล้วสีดาเขา ชายผ้าครับนี่ชายผ้า
ใช้ผ้าสีดำ
สวยมากนะ แล้วขึ้นไปก็จะมีพลูเกาะขึ้นไปบนยอดนู่นเลย
อืม
อันนี้คือต้นมันปลานะครับหรือต้นกันเกลา
อืม
คือตรงนี้ที่ ที่ไม่ได้ดูแลจัดการอะไรมากเพราะว่าเราจะย้าย เราจะย้ายออกจากสนามนี้ก็จะเคลียร์สนามนี้
อืม
แต่ถึงจะจะอยู่กับ โคโรอย่างอื่นก็อยู่อยู่ร่วมกันได้
อืม
นะ เนี่ยสวยมากเลย เนี่ยดอกตูปีนี้สีเข้ม คือเขาสมบูรณ์ สีเขาจะเข้ม
ครับ
นี่ก็เป็นดาดาราสีชมพู
อืม
แล้วดูต้นเขา บางคนบอกโอ้นี่ขาอะไรใหญ่แท้
เริ่มเลย
<laughs> บอกไม่ใช่ขา เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ๆนะ
ดารานะครับ
ขึ้นมาในดอกตูมนี่ด้วย ผึ้งหลวงนะครับ ต่อไปรวงเขาจะใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลย แต่ทีนี้มันจะมีผึ้งโพรง อยู่ในโพรงในถังขยะ ในใต้เพดานนะฮะคือตรงไหนที่มันเป็นโพรงก็จะอยู่ แม้แต่ในโอ่งที่เราคว่ำเอาไว้